ค่ะ
โอเคค่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ในหนังสือเล่มสีม่วงนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ การใช้เหรียญและธนบัตรนั่นเองนะคะ <coughs> อุ่นเครื่องเขาบอกว่าพิจารณาธนบัตรเงินเหรียญและราคาผลไม้ต่อไปนี้นะคะอ่ะนักเรียนดูเงินธนบัตรและเงินเหรียญที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม นักเรียนคิดว่ามีเหรียญอะไรและธนบัตรอะไรบ้างคะ
เหรียญหนึ่งบาทแล้วก็สองบาท
บาทแล้วก็
ก็สองบาทแล้วก็สิบบาทครับ
โอเค แล้วทีนี้ <coughs> แล้วทีนี้ธนบัตรล่ะคะ มีธนบัตรใบละเท่าไหร่บ้างเอ่ย
ยี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาท
ยี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทค่ะ
อ่า ยี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทนั่นเอง ทีนี้รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ
อืม
รวมเป็นเงินกี่บาทคะ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อ่า บางคนบอกเจ็ดสิบห้าบาท คนอื่นล่ะคะ มีอีกไหมเอ่ย
ครูครับขอเวลานอกแป๊บนึงได้ไหมคะ
ไปไหนคะอ่าธนวัฒน์
คุณครูครับทำหน้า
แปดสิบห้าบาทค่ะ
โอเคค่ะ
ทำหน้าหนึ่งค่ะ
ใครใครบอกว่าเท่าไหร่นะลูกนะ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อ่าแปดสิบห้าบาทนั่นเอง ทีนี้เขาถามอีกว่า แล้วราคา อ่ะผลไม้ของเรามีผลไม้อะไรบ้างที่อยู่ด้านขวามือ
กล้วยห้าสิบสองบาทแอปเปิ้ลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทมัง
ก็ อะไรเนี่ยแก้วมังกรไม่ได้กำหนดบาทไว้ครับ
อ่าแก้วมังกรไม่ได้กำหนดราคาไว้ ทีนี้เรามาดูคำถามเขากันนะคะคำถามที่อยู่ใต้รูปเขาบอกว่า นักเรียนจะใช้เงินเหรียญและธนบัตรใดบ้างในการจ่ายค่ากล้วยหอมอ่ากล้วยหอมราคาเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
ห้าสิบสองบาท แล้วทีนี้เราจะใช้ธนบัตรใดบ้างและเหรียญใดบ้างในใจในการจ่ายเงินห้าสิบสองบาทในการซื้อกล้วยหอมคะ
แบงค์ห้าสิบกับ
ห้า
ห้าสิบกับเหรียญสองบาทค่ะ
แบงค์ห้าสิบกับเหรียญสองบาทหนึ่งเหรียญนั่นเองถูกต้องค่ะ ต่อมานักเรียนจะใช้เงินเหรียญและธนบัตรใดบ้างได้บ้างในการจ่ายค่าแอปเปิลคะ แอปเปิลราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยเจ็ด
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาท คุณครูอยากทราบว่าเราจะใช้ธนบัตรใดและเหรียญใดบ้างคะในการจ่ายเงินค่าแอปเปิลคะ
ใช้ธนบัตรแบงค์ห้าสิบสองใบ
สิบสอง
สองใบ และใช้แบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ กับเหรียญสิบหนึ่งใบ
ใช้เหรียญ
แล้วก็ใช้เหรียญสองเหรียญสองอัน
อ่าใช้เหรียญสิบหนึ่งใบเหรอคะไอชยาภาลูก
ไม่ใช่หนึ่งเหรียญค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้นะคะอ่าก็คือ เราก็จะใช้ธนบัตรใบละห้าสิบสองใบนะคะ ใช้ธนบัตรใบละยี่สิบหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใช้เหรียญสิบหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ใช้อ่าเหรียญสองบาทสามเหรียญและเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญนั่นเองถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้นะคะ ข้อต่อไปก็บอกว่าแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรมีราคามากกว่าจำนวนเต็มบาทจำนวนหนึ่งเล็กน้อย แก้วมังกรราคาเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์อ่าแล้วเขาบอกอีกว่า นักเรียนรู้ไหมว่าจำนวนเงินแบบนี้เขียนอีกแบบหนึ่งได้ว่าอย่างไรอ่ะเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นักเรียนทราบไหมว่าเขียนอีกแบบหนึ่งเขียนได้ยังไง รู้ไหมเอ่ย
รู้
อ่าแบบไหนคะอ่าเขียนเป็นจุดทศนิย
สองบาทห้าสิบตังค์ค่ะ
ม เขียนเป็นจุดทศนิยมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครู share screen ให้ดูสักครู่นะคะ คุณครูเอ่อทำขึ้นมาแล้วอ่านักเรียนมองเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะทีนี้นะคะเรามาดู
เห็นค่ะ
เขาบอกว่าเจ็ดสิบบาท
พิจารณาป้ายสิน
ห้าสิบสตางค์เนี่ย เราสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือเขียนในจุดทศนิยม เรามาดูกรอบสีเขียวนี้กันก่อน เขาบอกว่าเมื่อจำนวนเงินมีทั้งบาทและสตางค์นักเรียนจะเขียนจำนวนบาทก่อนตามด้วยจุด เรียกว่าจุดทศนิยมนะคะ จากนั้นนักเรียนเขียนจำนวนสตางค์หลังจุด ดังนั้นเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์เขียนได้เป็นเจ็ดสิบห้าบาทจุดห้าศูนย์บาทนั่นเองนะคะ ตัวย่อของบาทคือบอใบไม้จุดนะคะ ตัวย่อของสตางค์คือ สอเสือตอเต่าจุดนะคะอ่ะตรงนี้นักเรียนพอพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้ามันมีเจ็ดสิบห้าบาท
วงรอบเงินเหรียญและธนบัตรที
อ่าถ้ามันมีเจ็ดสิบห้าบาทแล้วก็ห้าสิบสตางค์อีกให้เราใส่จุดทศนิยมนะคะ
่รวมกันได้ มันเท่ากับ
แต่ถ้าเขามียี่สิบห้าสตางค์เราก็ใส่จุดทศนิยมได้เหมือนกันนะ
ราคา แปด
เพราะว่ามันคือสตางค์ถ้ามันไม่ถึงบาทนะคะนักเรียนเราสามารถใส่จุดทศนิยมได้เลยนะคะ โอเค อ่ะทีนี้คุณครูขอถามหน่อยว่า อักษรตัวย่อของคำว่าบาทมีอะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้างคะ
ไม้จุดค่ะ
อ่ะบอใบไม้จุดแล้วตัวย่อของสตางค์ล่ะคะ
สอเสือต่อ
สอเสือตอเต่าจุดค่ะ
สอเสือจุดต่อเต่า
อ่าสอเสือตอเต่าจุดเก่งมากค่ะ ทีนี้คุณครูมาดูให้นักเรียนมาดูที่แบบฝึกทักษะนะคะ แบบฝึกทักษะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า วงล้อมรอบเงินเหรียญและธนบัตรที่รวมกันแล้ว ได้จำนวนเงินเท่ากับราคาสินค้าตามป้ายนะคะ
วงล้อมรอบเงินเหรียญ หรือธนบัตรให้ได้จำนวนเต็มบาท จากนั้น
อ่าดูนะคะ อ่าทีนี้ดูนะคะ ราคากระเป๋าราคาเท่าไหร่คะ
กระเป๋า
หนึ่ง
หนึ่ง
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแล้วทีนี้ในข้อนี้เขาให้ธนบัตรใบละเท่าไหร่มาบ้างคะ
ยี่สิบ
ยี่
ห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งบาท
สิบห้าสองใบ
แล้วก็
ห้าสิบ
สอง
สิบ
สองใบ
บาท แล้วก็ห้าบาทแล้วก็สิบบาท
หนึ่งบาท
แล้วก็ห้าบาทแล้วก็หนึ่งเหรียญ
หนึ่ง สองบาทแล้วก็
แล้วก็สอง
ห้าบาทกับสิบบาท
ค่ะ
โอเคค่ะทีนี้
สองบาทสองเหรียญหนึ่งบาทหนึ่ง
พอนักเรียนทราบแล้วว่าเขาให้ธนบัตรมาใบละยี่สิบสองใบใบละห้าสิบสองใบและเหรียญหนึ่งบาทสองเหรียญเหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญและเหรียญสองบาทสองเหรียญนะคะให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบจำนวนธนบัตรหรือเหรียญให้เท่ากับจำนวนกระเป๋านักเรียนจะวงกลมธนบัตรใดบ้างคะ
สองเหรียญ ห้าสิบ สองใบ
อ่าแบงค์ธนบัตรใบละห้าสิบสองใบค่ะแล้วก็อะไร
สิบสองใบ
บาท ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบกับ
ยี่สิบ
บาท
เหรียญสิบ
กับเหรียญสิบแล้วก็เหรียญห้าค่ะ
เหรียญสิบหนึ่ง
เหรียญห้าค่ะ
อ่า
เหรียญห้าหนึ่งเหรียญ
โอเคทีนี้เรามาดูนะคุณครูจะ ทำแล้วอ่า ขั้นแรกนะขั้นแรกนะคุณครูจะ อ่า ทำ ตรงธนบัตรก่อนนะคะเพราะคุณครูเป็นเส้นตรงนะแต่ถ้าใครขีดโค้งได้ขีดเลยนะคะ อ่า ตรงนี้นะ คุณครูอาจจะขีดเอียงไปหน่อยนะคะ ทีนี้นะคะ อ่า คุณครู คุณครูขีดสี่เหลี่ยมหรือวงกลมไปแล้วเท่าไหร่บาทคะ กี่บาทคะนักเรียน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
ขาดอีกกี่บาทคะ ขาดอีกกี่บาทคะ
ขาดอีกสิบห้าบาท
ห้าบาทค่ะ
นะขาดอีกสิบห้า
ค่ะ
ห้าบาทครับ
บาท ก็วงกลมไป โอเค ครบหรือยังคะ ครบหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่า
ครบแล้วค่ะ
หรือใครอาจจะไม่วงกลมเลขห้าอ่าเหรียญห้าบาทก็ได้ หรือใครจะวงกลมเหรียญสองบาทสองเหรียญแล้วก็เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญก็ได้นะคะ แบบนั้นก็ได้ไม่ผิดนะคะ
ครูคะถ้าทำให้เหมือนครูแต่คำตอบเหมือนครูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อ่ะทีนี้ ทีนี้เรามาดูหน้าที่เท่าไหร่ต่อเอ่ย หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดหน้านี้ทุกคนทำเรียบร้อยแล้วนะ คุณครูขอออกเลยได้ไหมตรงนี้ คุณครูขอเปลี่ยนหน้าเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณคร
มีใคูรยังไม่วงกลมไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ไม่มีนะ โอเค คุณครูขอเปลี่ยนหน้าเลยนะ ใครไม่ทันบอกคุณครูนะคะ ถ้าใครไม่ทันต้องรีบบอกคุณครูนะ อ่า ทีนี้เรามาดูที่หน้าเจ็ดสิบเจ็ดกันก่อน หน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ โจทย์เขาบอกว่า วงล้อมรอบเงินเหรียญหรือธนบัตรให้ได้จำนวนเต็มบาท จากนั้นเขียนจำนวนเงินทั้งหมด อ่า เราต้องวงกลมเฉพาะ อ่า วงกลมล้อมรอบเหรียญหรือธนบัตรให้ได้จำนวนเต็มบาทเท่านั้นนะคะ ห้ามห้าสิบสตางค์ ห้ามยี่สิบห้าสตางค์นะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มา วงกลมเลย อ่ะ ข้อที่หนึ่ง มีธนบัตรใบละยี่สิบบาท และเหรียญสิบสองเหรียญ คุณครูสามารถวงกลมได้เลย เพราะว่ามันเต็มบาทหมดแล้ว ยกเว้นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์หรือเปล่าคะ ใช่ไหม มันตัวเล็กคุณครูมองไม่เห็น อ่า ยกเว้นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองเหรียญนะคะ
เห็นค่ะอันที่มัน
ที่เราไม่ต้องวงกลม
เหลือสีน้ำตาลมันมองไม่เห็นนะคะ
น่าจะเป็นยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญเล็ก ถ้าเหรียญห้าสิบสตางค์น่าจะเหรียญใหญ่กว่านี้ อ่า ถ้าเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ จะเป็น จะเป็นเหรียญ อ่า สีซีดๆกว่านี้นิดนึงนะคะ อ่า โอเค เหรียญสองเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ซึ่งมันยังไม่ถึงบาทนะคะ เราก็จะวงกลม หรือทำกรอบสี่เหลี่ยมใส่เฉพาะตัวที่เต็มบาทธนบัตรและเหรียญที่เต็มบาทเท่านั้น เราก็เขียนจำนวนเงินทั้งหมดค่ะ จำนวนเงินทั้งหมดเขามีเท่าไหร่คะ สี่สิบเท่าไหร่คะ
บาทค่ะ สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทค่ะ
อ่า จำนวนเงินทั้งหมดค่ะนักเรียนไม่ใช่เฉพาะจำนวนเงินที่เราวงกลมนะคะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเท่าไหร่คะ สี่สิบบาทกี่
สี่สิบบาท
บาท
สตางค์
ห้าสิบสตางค์ค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะสี่สิบบาทห้าสิบสตางค์ทีนี้เราจะเขียนเป็นจุดทศนิยมได้ว่าอย่างไรคะ
ค่ะ สี่สิบ ห้าสิบค่ะ
สี่สิบจุดห้าศูนย์สตางค์ห้าศูนย์บาทนั่นเองนะ
สี่สิบ สี่จุดห้าศูนย์บาทครับ
อ่าหรือห้าสิบสตางค์นั่นเองมันมันเขียนบาทตรงนี้นะลูกไม่เป็นไรคุณครูเขียนทับเฉยๆนะนักเรียนก็เขามีจุดให้อยู่แล้วนะนักเรียนไม่ต้องเขียนจุดเพิ่มนะคะเขามีจุดให้อยู่แล้วนักเรียนไม่ต้องเขียนจุดเพิ่มนักเรียนเขียนแค่สี่สิบและห้าสิบไป ง่ายไหมคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนทำข้อสองเองนะทำข้อสองตรงนี้เองนะคะตรงนี้อ่านักเรียนดู นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะและนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะคะนักเรียนไม่ใช่เหรียญเดียวกันนะดูความสูงของมันดูความใหญ่ของมันมันต่างกันอยู่นะขนาดของมันมันต่างกันอยู่นะคะ อ่าโอเคอ่ะทีนี้ทำได้เลยนะคะมาดูข้อสามคุณครูขออธิบายรอบเดียวนะคะสักครู่นะวงล้อมรอบเงินเหรียญและธนบัตรที่สามารถใช้จ่ายเงินสำหรับซื้อของราคา หนึ่งพัน ห้าสิบ จุดเจ็ดห้า บาทได้พอดีนะคะทีนี้ ให้นักเรียนหาจำนวนเงินทั้งหมด
ผมประลองปัญญาแล้ว
หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็จุดเจ็ดสิบห้าสตางค์นะคะ หาดูนะคะว่าต้องวงกลมอันไหนบ้างนะคะทีนี้มาดูประลองปัญญา
ผมถึงประลองปัญญาแล้ว
ประลองปัญญาพิจารณาป้ายราคาต่อไปนี้วงล้อมรอบราคาที่มีค่ามากที่สุดนักเรียนคิดว่าป้ายที่หนึ่งป้ายที่สองและป้ายที่สามป้ายไหนมีราคามากที่สุดคะ
เสร็จแล้ว
ไปที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่งค่ะ
อ่าป้ายที่หนึ่งเพราะว่ามีราคาเจ็ดสิบสองบาทนั่นเองเก่งมากค่ะแค่นี้จบเสร็จแล้วประลองปัญญาง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ทีนี้ถ้าใครเสร็จประลองปัญญาแล้วนะคะให้ทำหน้าที่สี่สิบนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวให้ทำหน้าที่สี่สิบนะคะ
แบบฝึกหัดเสร็จแล้วครับ
โอเคอ่าแบบฝึกหัดเสร็จแล้วเหรอเก่งจังเลยลูกโอเคถ้าใครเสร็จแล้วสามารถส่งมาให้คุณครูดูได้ในไลน์ได้เลยนะคะ
ไม่รู้ส่งยัง ผมทำ ผมทำตั้งแต่หลายวันก่อนแล้ว
โอ้เก่งมากเลยแล้วถูกหรือยังถูกไหมคะถูกเหมือนคุณครูที่คุณครูพาทำไหมคะ
โอ้ครับ
โอเคงั้นหนูก็ส่งมาเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ใครที่ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะตรวจเช็คให้นะคะ